Vad sa du?
Nice. Det var en del då.
Mm.
Jag plockar dem. Jag plockar dem ovanför.
Du kan plocka dem.
Ska du ha dem?
Du kan plocka det.
Ska du plocka dem?
Nej, du kan plocka. Plocka nu Jack innan regn kommer. ป่าเป็นจังซี่จ้ะงามอยู่เด้อจ้ะพี่น้องอ่าข้างนอกอะแอบเป็นรกๆนะคะ เข้ามาข้างในก็เป็นโล่งๆจังซี่เลยจ้ะจ้ะไปมาลุ้นกันว่าสิได้เฮ็ดจ้ะบ่จ้ะมาตามมาโอ้ทุกคน
Wow.
อ่ะอ่ะอ่ะ
De är riktigt fina.
เกือบแล้วเกือบไม่รอดแล้ว
Mm.
อือหือ ใหญ่มากทุกคน Kollaดูระเบียน
Wow.
ว้าว det är mer och mer.
Jättefina.
นี่
Kolla här uppe också. Jag tittar.
คนเอ๋ย
Jag tar dem där uppe.
Mm, ja.
Va?
Ja. อันนี้มาดูใกล้ๆเนาะนี่มันเอ๊ะใหญ่มากทุกคน ขาไหมเกือบเน่าเลย อือหือเดิน อืม แม่ ดูขาดู ติดอยู่กับรากไม้ติดงอมแงมอ่ะ คุณดูสิ อันนี้ฝนตกรินริน
Många som blir dåliga här.
Ja, de är
Solbär som äter dem.
som vi har, det börjar komma för vi.
Också.
Den är nere också fin. สวยมากทุกคน ฟ้าร้องแล้ว หยุม โอ้สวาม
Och kör igång och plocka då.
Plocka. Ja, ja.
De tar sönder dem. Och här.
นี่กัน ไปทุกคนเก็บ Plocka i skogen แล้วจ้าทุกคนเอ้ย ขาแม่ คน หรือป่าน้ำกันจ้ะพี่น้อง คุณนะหวายงามแฮงมาใกล้ๆจ้ะมาใกล้ๆตอนนี้มาทุกคน งามแฮง ปาติโทปาติเท ปาดขามันอยู่จังใดละบัดนี้ เออ หาขาพ่อพ่อเออ ขาเลย งามแฮง
Ja, det här uppe.
Nej, det är nere. Jack, du letar din plats. โอ้ย ได้เยอะ แจ็ค ฝนตกตับแตบตับแตบ
Utan locken.
Jag missar dem till de blir stora. Nej, ta den.
Jag kan hitta så mycket mer till dig.
ทุกคนคะนี่แม่แป้งมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือ เกือบสองตะกร้านะคะนี่ก็สองตะกร้าคือตัดหมดแล้ว มีตัวนี้ยังไม่ได้ตัด แล้วก็ ทีนี้แม่แป้งนั่งตัดจน เกือบหมดแล้วนะคะหนึ่งตะกร้าใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ก็มีแค่นี้ที่ไม่ได้ตัดนะคะ คือแม่แป้งจะตัวนี้ที่แม่แป้งตัดเสร็จแล้วแม่แป้งจะล้างเลย แต่ว่า แต่ว่าพวกตัวเนี้ยถึงต่อยตัดขาก็ดูมันยังสกปรกมีอะไรอยู่เยอะแยะแม่แป้งจะเอามา คัดคัดออกก่อนจะล้างนะคะ มันจะได้ง่ายเห็นไหมเนี่ย พวกเนี้ยเห็นไหม มันยังมันยังแบบมีเศษมงเศษไม้อะไรเยอะแยะต้องคัดออกก่อนนิดนึง เนี่ยค่ะ จ้านี่คือผลงานนะคะแม่แป้งไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับครัวน้อยๆแม่แป้งน้ำเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จะสวัสดีจ้า